26 ธันวาคม 2565 สถานีโทรทัศน์รัสเซียวัน ออกอากาศรายการสัมภาษณ์พิเศษ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งผู้นำรัสเซียกล่าวในตอนหนึ่งว่า รัฐบาลมอสโกมีความพร้อมเสมอในการเจรจากับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ด้วยเงื่อนไขซึ่งต้องเป็นที่ยอมรับกันได้ทุกฝ่าย จนถึงตอนนี้รัฐบาลเคียฟและบรรดาชาติพันธมิตรตะวันตก ยังคงยืนกรานปฏิเสธ ซึ่งมันบ่งบอกว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ภารกิจทางการทหารของรัสเซียในยูเครนมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เพื่อสร้างความสมานฉันท์ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับชาวรัสเซีย แต่ในทางกลับกันเป้าหมายของกลุ่มปรปักษ์ทางภูมิศาสตร์การเมือง คือการแบ่งแยกและทำลายรัสเซีย ซึ่งผู้นำรัสเซียยืนยันว่ารัฐบาลและกองทัพรัสเซียดำเนินการอย่างถูกทางแล้ว เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและประชาชน เกี่ยวกับการที่สหรัฐประกาศเพิ่มการสนับสนุนทางทหารรอบใหม่ให้แก่ยูเครน รวมทั้งการส่งมอบระบบขีปนาวุธแพทริออตซึ่งทางรัสเซียนั้นพร้อมทำลายทิ้ง 100%